ปีนี้มาบ้าน สุดยอดเลยได้กินไข่มดแดงเยอะเลยจ้า มาลุ้นนำกันมาลุ้นนำกัน ไข่มดแดง มีสองหลังจ้ะหลังบ้านต้นลำไย ไข่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้ะหล่นหล่นปกปกปกลงเลย มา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  ลุ้นนำกันจ้ะเพื่อนๆได้กินไข่มดแดงเยอะเลยจ้ะ ค่ะเพื่อนๆโอ้โห ปีนี้มาบ้าน สุดยอดเลยเยอะเลย ไข่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้ะหล่นหล่นปกปกปกลงเลย มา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  ลุ้นนำกันจ้ะเพื่อนๆไข่มดแดงวันนี้จ้ะ รอลุ้นกันจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะไข่หล่นจากจากเลยไข่เยอะเลยจ้าต้นลำไยหลังบ้านค่ะเพื่อนๆโอ้โห ปีนี้มาบ้าน สุดยอดเลย ไข่เยอะไข่เยอะ รังนี้พ่อบอกว่ามันเพิ่งทำรังใหม่นะไม่มีไข่หรอก จริงๆแล้วไหลลง หล่นลงถัง เยอะเลยนะเยอะเหมือนกันเยอะเลย ไข่เยอะไข่เยอะ ค่ะเพื่อนๆโอ้โห ปีนี้มาบ้าน สุดยอดเลย โอ้โหคิดว่าจะไม่มีไข่ พี่สาวเขาเป็นเซียนจ้ะเพื่อนๆเซียนแย่ไข่มดแดง โหสุดยอด <laughs> ได้ ไข่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้ะหล่นหล่นปกปกปกลงเลย มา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  ลุ้นนำกันจ้ะเพื่อนๆไข่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้ะหล่นหล่นปกปกปกลงเลย มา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  ลุ้นนำกันจ้ะเพื่อนๆไข่มดแดงวันนี้จ้ะ รอลุ้นกันจ้ะเพื่อนๆ ไอหลังบ้านนะเนี่ย รังนี้มันเพิ่งห่อ เพิ่งทำรังใหม่ๆแต่ดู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  ค่ะเพื่อนๆ ใช้ถังแดงนะแย่ ไข่เยอะไข่เยอะ
รังนี้พ่อบอกว่ามันเพิ่งทำรังใหม่นะไม่มีไข่หรอก จริงๆแล้วไหลลง หล่นลงถัง เยอะเลยนะเยอะเหมือนกัน
นี่จากไข่ หล่นจากจากเลยไข่เยอะเลยจ้าต้นลำไยหลังบ้านจ้าเพื่อนๆ ใช้ถังแดงนะแย่
รังนี้พ่อบอกว่ามันเพิ่งทำรังใหม่นะไม่มีไข่หรอก จริงๆแล้วไหลลง หล่นลงถัง เยอะเลยนะเยอะเหมือนกันไข่เยอะเหมือนกันไข่เยอะเหมือนกันเพื่อน เพื่อนๆเห็นไหม ไข่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้ะหล่นลงค่ะเพื่อนๆโอ้โห ปีนี้มาบ้าน สุดยอดเลย
ไข่เยอะไข่เยอะ
ค่ะเพื่อนๆโอ้โห ปีนี้มาบ้าน สุดยอดเลย
ไข่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้ะหล่นหล่นปกปกปกลงเลย มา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  ลุ้นนำกันจ้ะเพื่อนๆนี่จากไข่ หล่นจากจากเลยไข่เยอะเลยจ้าต้นลำไยหลังบ้านจ้า
ไข่เยอะเหมือนกันไข่เยอะเหมือนกันเพื่อน เพื่อนๆเห็นไหม ไข่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้ะหล่นลง
เพื่อนๆจ๋ามาแย่ไข่มดแดงกันจ้า
โอ้โหคิดว่าจะไม่มีไข่ ได้กินไข่มดแดงเยอะเลยจ้า รังนี้พ่อบอกว่ามันเพิ่งทำรังใหม่นะไม่มีไข่หรอก จริงๆแล้วไหลลง หล่นลงถัง เยอะเลยนะเยอะเหมือนกันได้กินไข่มดแดงเยอะเลยจ้า ไอหลังบ้านนะเนี่ย รังนี้มันเพิ่งห่อ เพิ่งทำรังใหม่ๆแต่ดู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 
พี่สาวเขาเป็นเซียนจ้ะเพื่อนๆเซียนแย่ไข่มดแดง โหสุดยอด <laughs> ได้เพื่อนๆ ใช้ถังแดงนะแย่ เพื่อนๆ
ใช้ถังแดงนะแย่
รังนี้พ่อบอกว่ามันเพิ่งทำรังใหม่นะไม่มีไข่หรอก จริงๆแล้วไหลลงหล่นลงถัง เยอะเลยนะเยอะเหมือนกัน
ค่ะเพื่อนๆ ใช้ถังแดงนะแย่
พี่สาวเขาเป็นเซียนจ้ะเพื่อนๆเซียนแย่ไข่มดแดง โหสุดยอด <laughs> ได้เยอะเลย
ค่ะเพื่อนๆ ใช้ถังแดงนะแย่
ไอหลังบ้านนะเนี่ย รังนี้มันเพิ่งห่อ เพิ่งทำรังใหม่ๆแต่ดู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  ค่ะเพื่อนๆโอ้โห ปีนี้มาบ้าน สุดยอดเลยได้กินไข่มดแดงเยอะเลยจ้า
ค่ะเพื่อนๆ ใช้ถังแดงนะแย่
ได้กินไข่มดแดงเยอะเลยจ้า โอ้โหคิดว่าจะไม่มีไข่
ไข่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้ะหล่นหล่นปกปกปกลงเลย มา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  ลุ้นนำกันจ้ะเพื่อนๆ
ไอหลังบ้านนะเนี่ย รังนี้มันเพิ่งห่อ เพิ่งทำรังใหม่ๆแต่ดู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  ได้กินไข่มดแดงเยอะเลยจ้า พี่สาวเขาเป็นเซียนจ้ะเพื่อนๆเซียนแย่ไข่มดแดง โหสุดยอด <laughs> ได้เยอะเหมือนกันค่ะเยอะเหมือนกันเพื่อน เพื่อนๆเห็นไหม ไข่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้ะหล่นลง
มาลุ้นนำกันมาลุ้นนำกัน ไข่มดแดง
มีสองรังจ้ะหลังบ้านต้นลำไย
ไข่มดแดงวันนี้จ้ะ รอลุ้นกันจ้ะเพื่อนๆ
รังนี้พ่อบอกว่ามันเพิ่งทำรังใหม่นะไม่มีไข่หรอก จริงๆแล้วไหลลง หล่นลงถัง เยอะเลยนะเยอะเหมือนกัน
ค่ะเพื่อนๆ ใช้ถังแดงนะแย่
ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ปีนี้มาบ้าน สุดยอดเลย เยอะเลย พี่สาวเขาเป็นเซียนจ้ะเพื่อนๆ เซียนแย่ไข่มดแดง โห สุดยอด <laughs> ได้ มาลุ้นนำกัน มาลุ้นนำกัน ไข่มดแดง มีสองหลังจ้ะ หลังบ้านต้นลำไย
ไข่เยอะ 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 เพื่อนๆจ๋า มาแย่